แสดงที่ไหนก็ขอให้พี่น้อง ชื่นชอบ กับการแสดง และก็ปลอดภัย กับการเดินทาง ขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ครอบครัวในตระกูลเนตรดีนะครับ นางสาวปัญญกันนะครับที่เป็นเจ้าภาพให้แก่กับทีมงานศรรามน้ำเพชร มาแสดงในงานใช้บนหรือว่าแก้บน ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สด อยู่ในเพจของพระเอกแบงค์สอน คืนนี้ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ ตลาดรถไฟบางพระนะครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง สำหรับคืนวันพรุ่งนี้ไปพบกับพี่น้อง ชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บ้านสวนมะพร้าวครับเขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ นี่คือส่วนหนึ่งในทีมงานนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชาย ออกรำถวายด้วยความเคารพ ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ ใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากกันกดติดตาม ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ สำหรับงานพิธีไหว้ครูหรือว่าครอบครูทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับพี่น้อง และเมื่อคืนนี้คอนเสิร์ต คิดแน่แม่จ๋านะครับ ก็ดำเนินนะครับผ่านพ้นไปด้วยดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจ ให้กับศิลปินในทีมงาน ของลิเกคณะศรรามน้ำเพชรอย่างมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานพิธีไหว้ครูหรือคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ ฟังการบรรเลงนะครับจากทีมงานวิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงวิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอก ไอ้หนูรำกันยิ้มยิ้มหน่อยลูกเอออดหลับอดนอนเราต้องสู้ลูก จะได้ดูหล่อดูสวย เดี๋ยวพอรำจบก็จะมีเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมนะครับนี่
เสียงปรบมือสักครั้งครับให้กับศิลปินที่รำถวายมือหน้าเวที ครับขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับกราบขอบพระคุณครับ
นี่คือส่วนหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับทางด้าน ศิลปินฝ่ายชายในทีมงาน ของลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ขวามือสุดด้านหน้าเวทีน้องนนทวัฒน์พรเทวา ถัดมาก็พระเอกที่น่าติดตามไอ้หนุ่มนักรำจากจังหวัดอ่างทอง และก็ น้องนิวแมวเซา ขวาสุดออกหน้าไปนั่นคือพระเอกสไตล์เกาหลีพระเอกน้องปังนะครับพี่น้อง หรือน้องยอดรักเนกราบคนกลางหน้าเวทีพระเอกน้องบอลจากบ้านสามบ่อ น้องชายคนเล็กของพระเอกน้องบิ๊กต่อจากน้องเบล เจ้าของซิงเกิล น่ารักแค่กับเธอ เล็กสุดน้องโนเกียก็อตทาเลน ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับรองของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงพิพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน นางสาวปัญญากันเนตรดีที่เป็นเจ้าภาพ ให้เกียรติ กับลิเกศรรามน้ำเพชร มาแสดงที่ตลาดรถไฟบางพระ ตำบลบางพระนะครับ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เดี๋ยวคืนวันนี้ไปพบกับพี่น้องชาวบ้านสวนมะพร้าวเขตอำเภอเมืองจังหวัด ฉะเชิงเทรา เฮ้ย อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร ไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลเพลง เฮ้ย ว้าว โยนโยน เทิบเทิบ เฮ้ย ไอ้หนูรำให้ดีรำให้สวย เจ้าภาพกำลังเล็งอยู่นี่ครับเฮ้ยเฮ้ย โยนโยน เทิบเทิบ เฮ้ย เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะนะครับไม่ว่าจะเป็นการรำหรือว่าการร้อง ดูการโยนขวานครับเน่โอ้ยฮ่า โอ้ วิว เป็นไงน้องตัวตั้งแต่งานไหว้ครูมา หมดเลี้ยวหมดแรงเลยไอ้หนูเฮ้ย เดี๋ยวจะมีการทดสอบ ความคมของขวาน กับหน้าผากนะพี่น้อง ดูที่ว่าขวานจะคมหรือว่า หน้าผากหนังหน้าจะเหนียวนี่ครับ ตั้งหลักให้ดีถอยดังโชกกันได้ดู เฮ้ยเฮ้ย ให้พี่น้องได้เห็นกันแล้วนี่ของจริงนะครับเราไม่ได้มาเล่นกลกันนะนี่ เอาเฮ้ย โช โอ้ยอา โอ้ เป็นไงน้องบอลลอยหน้าลอยตานี่ไม่เข้าครับพี่น้อง เหนียวจริง ไอ้หกคนนี่ผม กล้าประกันและเหนียวจริงมานี่ไม่เคยซื้ออะไรกินกันเลยอ่ะจะไม่เหนียวได้ไง ทดสอบความคมของขวานอีกเที่ยวหนึ่ง จะเฉือนความมือแล้วครับตอนนี้โอ้ยปั๊บโอ้ยอา โอ้ ทุกคนไม่เป็นไรเมียวคนหลังนิ้วก้อยห้อยไปแล้วเฉือนยังไงหนูเฮ้ยเฮ้ย ใกล้จะจบแล้วครับสายตายังชำเลืองหาเจ้าภาพเลยครับตอนนี้
เสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินที่รำโชว์หน้าเวทีอีกสักครั้งนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ใครปรบมือพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวย
พ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหายเที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกายเลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือลิเก
สัญญาณการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรเริ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เย้
ฮัชชา
ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
เย้ ฮัชเฮ้ย
มาแล้วจ้า
ใครมาจะพ่อตาหวาน
กองทัพขุนพลลิเกไทยทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิตพระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ร่วมด้วยมนตรีภาพผู้สมานบุญจามาเรียรับร้องสร้างไฟแสงสีเวทีสุรางการมนรักได้สามารถจำปาโลร่วมทีมงาน เฮ้ เฮสลามา เย้ ฮัทธา
แล้วจ้า สวยสวย
คนไหนสวย
สาวเมืองชนที่สวย
จริงปะเนี่ย
เรื่องจริง
ไม่เห็นนะ
จริงเขาน่ารักเลย
สอนรามน้ำเพชรวันทาทั้งทีจัดหาให้เพื่อชายลูกหลานคืนนี้มาชมผลงานพร้อมบริการกันแม่พ่อเชิญท่านมาชมลิเกพื้นเพบ้านจำปาลอมนรักดวงแก้วเริ่มต่อรีบติดต่อพร้อมบริการฮัชชาสลา ฮัชชาสลา ฮัชชาสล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 ามานา
เชิญท่านมาไวๆผู้ชมทั้งหลายร่วมใจสงสารลิเกนั้นเป็นตำนานโบราณโบราณร่วมกัน
สุดยอด
ระบบฉากไฟแสงสีตอนแรกก็มีมากพอสร้างสรรค์ผลงานเติมต่อไม่พาก็ตกเอาเข้ากิน
ฮัชชาสลา ฮัชชาสลา ฮัชชาสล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 ามานา โอ้ยพ่อเจ้าภาพใจดีให้เป็นเศรษฐีมั่งมีโชคชินด้วยทางรวยที่ทำกินเรื่องของคนบินให้พ้นผ่าน
ให้ท่านได้เป็นเจ้าสัวครอบครัวร่มเย็นทุกอย่างนี่คือคำพรพันฝากยืนยันจากใจสอนราม
เฮ้ฮัชชา เพลงซุปเปอร์สามเพศปริญญามหาบัณฑิตเพลงม้าทองคำศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้ะแม่จ๋า เสียงปรบมืออีกสักครั้งเถอะครับท่านผู้ชม
กราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากพี่น้อง ด้าน